สวัสดีครับ สวัสดีผมจะมาเล่นไพ่ทายใจให้ผู้ชมดูนะครับเออไพ่ธรรมดาธรรมดานะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูเป็น อ่ะ อันนี้นะคือเป็นไพ่ที่เราสามารถที่จะรู้ได้ทั้งหมดไม่ใช่ไพ่แกะดอกแกะดอกนะครับแต่เป็นไพ่ทายใจผู้ชมผู้ชมเลือกใบไหนเราสามารถที่จะรู้ได้ได้เลยเอาไม่เอาเพื่อจะให้สำคัญว่ามันไม่ใช่ไพ่แกะดอกอ่ะผมจะให้เอาเอาไพ่ใบใต้ ใต้ใต้ใต้ใบนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้แกะไม่ได้ดูนะโอเคนะ ผมเอามาไว้อย่างนี้นะทุกคนก็ไม่ได้ดูผมก็ยังไม่ได้ดูอยู่ใต้นี้นะครับผมจะทายก่อนมันเป็นไพ่สีดำ เป็นไพ่ดอกจิก เป็นไพ่เจ็ดดอกจิก อ่ะใช่ป่ะเออเป็นไพ่เจ็ดดอกจิกเห็นไหมเออว่ามันเราเราเราสามารถที่จะรู้ได้นะครับไพ่ไพ่ทุกสำรับอ่ะนะครับเออเราเราสามารถที่จะรู้รู้ได้เลย อืม อ่ะ อันนี้ก็ได้ อ่าเรา เนี่ยเราคลี่คลี่คลี่มาอย่างเงี้ยเอออย่างงี้นะ เอาใบไหนเอาเอาใบใบใต้ใบนี้นะเอาใบใต้ใบนี้นะเออใบใต้ใบนี้โอเคไม่เห็นไม่เห็นถ้าถ้าผมเอาเอาใบอย่างใบนี้อาจจะบอกว่าอ่าแกะแกะดอกก็ได้ใช่ไหม อ่า เอาใบใต้ใบใบล่างสุดนะใบล่างสุดนะใบล่างสุดนะผมจะไม่ผมผมจะทายก่อนโอเค อ่าตระ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บอ้าวเป็นไพ่สีดำอีกแล้วเป็นดอกจิกอีกแล้วแต่เป็นไพ่ที่ใหญ่ใหญ่มากๆเลยอะพระราชาคิงดอกจิก เห็นไหมเออเนี่ยไพ่นี่สามารถที่จะเล่นได้เล่นได้นะครับเล่นได้ทุกคนทุกคนอ่า คนอื่นเล่นจะเล่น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 ไม่เหมือนผมเล่นนะครับเอาอย่าง อย่างถ้าเกิดไปเราไปดูอ่า อย่างเงี้ย ใช่ไหมเออ เออเขาจะจำ เขาจะจำเบอร์นี้ไว้ก่อน เบอร์บนเนี่ย เวลากรีดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเขาจำเบอร์นี้เลยนะ เออเขาจำเบอร์นี้ของเขาแต่เขาจะเอามาทำอย่างนี้เออหรือปั๊บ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 อ่าหนึ่งสองแล้วเอามาไว้ข้างล่างนี้ใช่ไหม เออเอาเออ เออไม่ข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาทายมาเขาก็ เอาเบอร์นี้ใช่ไหมเออถือว่าเอาเบอร์เบอร์นี้นะเขาก็ มันก็จะเอาตัวตัวนี้มันจะมาแทนตัวเนี่ยตัวคิงดอกจิกไอ้ตัวตัวตัวที่เขาจำไว้ไอ้คิงคิงข้าวหลามตัดมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาก็ถ่ายคิงข้าวหลามตัดเลยแต่ของผมไม่ไม่เหมือนกันนะครับของผมจำเบอร์ล่าง นะครับจำเบอร์ล่าง จำเบอร์ล่างก็คือเบอร์นี้ นะครับนี่ เรา เราเลื่อนมาอย่างนี้ดูนะ เห็นไหมเออ นี่นี่นี่ ถ้าชี้เบอร์นี้ ดูนะ ชี้เบอร์นี้นะเขาชี้เบอร์นี้นะ ดูดูดูนะเขาชี้เบอร์นี้นะ แต่ยังไงไงมันก็มาอยู่หาอยู่เบอร์เราอยู่ดีเห็นไหมนี่เบอร์ก็คือเบอร์นี้เห็นไหมนี่ ถ้าอยากจะรู้นะ รู้จริงๆนะ ถามเฮียหลงโกงไพ่เลย เออ แกเป็นคนเขียนตำรา <laughs> โอเค ง่ายๆนะเออ